สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มาเบิ่งสาวมนเพิ่นสิเฮ็ดเนื้อแห้งเด้อพี่น้อง
เฮ็ดไว้อันเพราะว่าซีนมันซื้อมาหลายมื้อแล้ว
เนื้องัวซื้อมาตั้งแต่ไปลาวพู้นแหละ
ออกจาก
ซื้อมาแต่ลาวพู้นแหละ
ออกจากซองฟิต
เขาส่งฟิตแล้วก็มาอันนั้นเฮ็ดเนื้อแห้ง เด็ดเดียวไว้กิน
นี่ ไว้ทอดกิน
ไว้ทอด
ย่างไว้ทอด
ไว้ทอดกิน สาวมนเพิ่นไปหาหน่อไม้มานี่ นี่คือหน่อไม้น้องมนไปหากับป้าเพชร หน่อไม้ไหลเด้อพี่น้องเด้อ ไปแป๊บเดียวหนึ่ง ได้พอดีแกง ได้พอแกง เดี๋ยวแม่หมอนสิแกงสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ แม่หมอนหุงข้าวเจ้ากินกับเนาะ โอ้ย หมากเผ็ดก็จะเป็นดกพี่น้องเอ้ย เก็บหมากเผ็ดเด้อพี่น้อง
เบิ่งมีแต่หมากใหญ่ๆ
เก็บเอาหน่วยมันเหลืองๆ นี่แหละ เดี๋ยวมันสุกมันหล่น ดกกระดกแท้ๆ เผ็ดแต่ใส่ได้หมากเผ็ดอันนี้นะ สะออนดิ ต้นเดียวเนี่ยก็ปานใดอยากกินเนาะ จักต้นสองต้น ใส่พริกล้อแกงหน่อไม้นี่ป้าดโต ได้ละยาวเลยได้นี่
เป็นหัวแล้ว
รู้ดับเลยนี่ เอาเก็บเอาหมากมันสุก หมากสุกหมากเหลือง
ต้นพุ้นก็มี ต้นบักหุ่งพี่น้อง กำลังเป็นดอก จะเป็นหมากแล้ว
สะออนเผ็ดงามอะไร
แต่มันก็อยากอ่อนๆ เนาะ
เผ็ดแก่ แก่บ่ได้ซุมนี้
ต้นนั่นบัดนี้
ต้นดกๆ พี่น้องเอ้ย หมดแดงไฟ
ระวังเด้อ
ต้นมะเขือเนี่ยมันมักมีมดแดงไฟเกาะ
ปาดโต พี่เด็ดหลายแท้
ครับเลยเก็บไว้โดยได้หมากสุกเก็บไว้โลด
เก็บไว้เลยบ่
เอาเข้าไว้ตู้เมี้ยน
ที่ชุ่มๆ นี่เด้
เก็บมันหนาฝนมันเน่าถิ่ม เน่ามันก็หล่นถิ่ม มะเขือหนาฝนมันอยากเน่า เก็บไว้มันเหลืองมันนั่นแหละมันเหิมเลย เก็บโลด
เบิดบ่ มันนี่ก็ไป
ไปเก็บผักคะบัดนี้
เก็บผักขา มาแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งงามส่ำใดนี่
เก็บผักคะใส่แกงหน่อไม้ ผักคะหนาผลบ่งามพี่น้องเอ้ยมันเป็นนั่นนี่แหละ
เป็นยุ่มๆเนาะ
มันยอดบ่ใหญ่ มันคือหนาแรงนะ
ตัดแล้วก็อันเกิดใหม่ สมอนต้องตัดออก
หนาแรงนั้นเขามันปรุงใหม่ตอนหนาแรงมันสิยอดใหญ่ นี่หนาพ้นมัน บ่งามปานใด มันใบหน่อย ตอนเดือน4เดือน5แกงกับใหม่ใส่ผักคะเนาะพี่น้องแซ่บได้หอมผักคะยามนั่นนะ ผักคะฝนตกห่ำนี่บ่ปานใด
แต่ละต้นพี่น้อง เพื่อสิสุดได้ตอนทำมาเด็ดสิสุดมันใส่น้อยวะ เด็ดแกงไป
ให้ต้นเติบ หน้าแรงต้องหดน้ำมัน หดน้ำมันปรุงใหม่
ต้นนี้น้อยนี่แม่ เอ้ย
แกงหน่อไม้กินคู่มือก็ได้พี่น้องเอ้ยแซ่บหน่อไม้บุกเปิดนะกินหน่อไม้เนี่ย แกงแล้วก็ต้มต้มแล้วก็มกหมอกหยังก็แซ่บซุปก็แซ่บ ต้มหน่อไม้ไหลมกหน่อไม้ไหลแซ่บเลย นี่เอาแบบนี้ซะได้จังไปเด็ดเอา ให้เพิ่นปรุงใหม่ก็สั่นมันเสียนั่นต้องรีบเอาแบบนี้แหละ เอายอดอ่อนมัน คันเฮาเล็ดเอาแบบนี้นี่มันบ่ได้ ให้มันเพิ่นปรุงใหม่ ต้องเอาออกหมดเลย
ต้นสุดท้าย
ถ้าเด็ด
ต้นนี้ต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายครับพี่น้อง <laughs>
เราต้องเอาแบบนี้แล้ว แบบนี้รีเอาแบบนี้แหละ เอาแต่ยอดมัน
โอเคแบบนี้
โอเค
โอ้เห็นไปสร้างสมน
เอาหัวสิงไข่อัน
เปลือบเนื้อ
ที่อัน ไปอันใส่เนื้อแล้วจ้ะที่เฮ็ดอันเนื้อแดดเดียวหั่นล่ะ
โอ้
ให้มันจังหอมพี่น้องค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็สิสับหน่อไม้พี่น้อง
แกงเบิดติแม่
ต้มหมดนี่แหละ
ต้มเบิดเลย
มันสิน่านจืด
บ่ต้มหมดนี่แหละก็มันหลายหลายเขาก็แบ่งไว้เอาออกกิน บ่ก็บ่แกงหมดหาเบิ่งกันนั่น ไม่เป็นไรดอก
กระเทินกับแกงเบิดโลด
มันกระเทิน
หม้อใหญ่ๆโลดมันแซ่บ
แกงหม้อใหญ่ๆลูก
มันกินลายมือแล้วอยากอยู่ได้ ทำไมไปอยากซื้อแล้วแม่เอ้ยอยู่ไทยนะ
สบายกินเนาะ
ตอนข่อยมาแรกๆเขาไม่จะซื้อกินเขาบ่ฮู้หมองหา
แพงแพงแต่หน่อไม้อยู่พุ่นนะกอง10,000น้อยเดียวนึง อยากกินแกงหน่อไม้นี่ต้องอันนั้นอันนี้เพื่อ นั่นพวกนี้พอดีหา10,000ทั้งเครื่องปรุง ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งเห็ดทั้งหอน อันนี้แค่นี้เด็ดไป
มาโหลดนะ
ได้ไหมเลย
ได้หลาย
พอแกงเลย
ตากซีนก่อนพี่น้องบัดนี้มักแล้ว
ป๊าด
ทาอันเกลือทาแป้งนัวแล้วก็เอาหัวสิงไข่
หอมหุ่ยๆ
ใบ ให้มันยุบยุบจะหน่อยก็ทอดกินโลดกับแกงหน่อไม้นี่ก็ได้คือกันพี่น้องก็เพื่อแกงหน่อไม้สิแล้ว
มันแดดมันนี่ตาคักอยู่ดอก ต้มหน่อไม้ต่อพี่น้อง แม่มอนสิโซซีเมอร์แกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ แกงหน่อไม้ไล่
เอาปลาแดกตวงในถุงในกระปุกอ่ะแกงแซ่บ
ตับข้าวเบื่อพี่น้องแกงหน่อไม้เด้อ แกงหน่อไม้น้ำแม่มอนเด้อแซ่บๆเด้อ
จะเอาข้าวเบื่อลงบ่แม่
เอาข้าวเบื่อลงพี่น้อง
น้ำคือเคี่ยวคักแท้เนาะมื้อนี้
หามากกับแกงโลดพี่น้อง
อ๋อควัน
นี่ก็ไม่เอาแม่มอนก็จะเอามาอื้อลงก่อนเด้อ
เออ
หมกบัวปลาลงน้ำหลังเพราะว่าหมักอื้อมันนานสุก หมักบัวลงน้ำหลังอื้อลงก่อน
ผ่านมาพดตัวนี้ก่อนจักหน่อย
พี่น้อง
เอาบวบลงบัดนี้ เอาขาลงตำลังอีกบ่
ขาบาดสิปงโอ้จะเอาลง แดกลงพี่น้อง ใส่ปลาแดกตำนัวๆเลยได้นี่ ปลาแดกตำมันบ่มีตอนมีแต่ น้ำก็เลยบ่ได้ตองปลาแดกเลยพี่น้องใส่แบบนี้เลย
สิไปนัวบ่
ใส่ผงรส แกงหน่อไม้ต้อง เน้นแป้งนัวแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็สั่นมันก็บ่แซ่บเนาะ เน้นแหน่จังหน่อย นี่กดพางๆบาดนี้ โอ้ยแซ่บไปกินซาใจละบาดนี้ รีบมึงเด้อใส่ปลาแดกอย่างเดียวแม่มอนสิบ่ทันได้เน้นเกลือ เพราะว่าย่านมันเค็ม
เบิ่งค่ะพี่น้องพดคักขนาด แซ่บบ่บัดนี้
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องทำไม ตอนเที่ยงน้ำแม่หมอนเด้อพึก ผักคาลงบัดนี้ บ่มีผักขะแยงพี่น้อง ว่าบ่ได้ไปตลาด ก็เลยใส่ผักคาเอานี่ เรียบร้อยโรงเรียนกิน
โอเคจ้า
ฮะพี่น้องบัดนี้ก็ สิทอดเนื้อต่อเด้อ
จักแห้งบ่แห้งพี่น้อง ทอดโลด
เฮ้ยน้ำมันคันฮ้อนซ้ำ
สร้างเนาะ จะทำกระห้อนเร่งไฟทอดตับตับก็มีเด้อพี่น้อง
ทอดเนื้อทอดตับ กินกับแกงหน่อไม้
ของแซ่บและของแซ่บพี่น้อง
ทอดตับน้ำเด็กว่ามันมีแต่เนื้อแต่มีตับนี่
มีตับมีเครื่องใน ทอดอะไรเนาะแม่
มีข้างในพอแล้ว
ให้มันกด
เอาคลิปนี้กะแม่มอนกับแกงหน่อไม้จบเรียบร้อยแซ่บพี่น้อง แม่มอนกะสิลาไปกันเด้อคลิปกินไปเบิ่งคลิป สาวลาวอีสานเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนก็ขอลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่มอนคุณใจสู่เลยพี่น้องเด้อ
บาย